เมื่อวานได้พูดถึงการได้รับโอกาสการฉกฉวยโอกาสของทางปภัสสรเอยของทางมหาวิทยาลัยศรีปทุมเอยในการไปเป็นผู้แทนพระองค์ ในการมอบปริญญาบัตรให้กับนักศึกษาปริญญาตรี ประชาชนในประเทศต่างวิพากษ์วิจารณ์เอาง่ายๆเราสามารถมองได้จากสื่อการที่สื่อลงข่าวแต่มีการปิดกั้นถึงความคิดเห็นของประชาชนไม่ให้แสดงความคิดเห็นในข่าวนี้ที่คุณประชาสัมพันธ์นั่นก็หมายความว่าคุณย่อมที่จะรู้ดีว่าข่าวนี้ต้องมีแต่คนด่าไม่ได้มีคนชื่นชม เราได้ถามหาถึงความเหมาะสมว่าผู้หญิงคนนี้มีความเหมาะสมอย่างไรในการขึ้นเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในการมอบปริญญาบัตรซึ่งตามปกติแล้วถ้าเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐก็จะได้รับกับพระมหากษัตริย์หากเป็นราชภัฏหรือมหาวิทยาลัยเอกชนก็อาจจะได้รับกับพระบรมวงศานุวงศ์สมเด็จพระเทพฟ้าหญิงจุฬาภรณ์หรือทูลกระหม่อมอุบลรัตน์ถัดมาก็อาจจะเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยนั้นๆจนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่เป็นครั้งแรกที่ประยุทธ์จันทร์โอชาได้ไปเป็นผู้แทนพระองค์ราชทานปริญญาบัตรราชภัฏภาคอีสานตอนล่างซึ่งก็ทำให้ประชาชนก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเช่นกันว่าเป็นความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรเพราะว่าอหตนั้นขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้จากการทำรัฐประหารเป็นหนึ่งในคณะคสช.ซึ่งไปไปมาๆก็กลายเป็นอหตจนกระทั่งได้มาเป็นองคมนตรีแล้วก็มาเป็นผู้แทนพระองค์ในที่สุดโดยในช่วงระยะหลังมานี้ในเรื่องของบทบาทสถาบันพระมหากษัตริย์เอ่ยหรือแม้กระทั่งตัวละครลับที่ค่อยๆงอกกันออกมาหลังจากที่เจ้าคุณพระได้เฟดไปมีนางคนใหม่ในคราบของทหารราชองครักษ์พิเศษได้ถือกำเนิดเปิดตัวขึ้นมาอย่างเงียบๆเอ๊ะไม่เงียบนะเพราะค่อนข้างอลังฉ่างพอสมควรในการเปิดตัวเมื่อ2ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นอรอนงค์ ปภัสสรชยุตราอนุสรานฤมลภัทรียาพรทิพย์สิริการดาและดูเหมือนว่าทางวังก็จะไม่ได้แคร์สิ่งใดเพราะว่าประชาชนก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาหูและก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของความศรัทธาความเสื่อมต่อสถาบันพระมหากษัตริย์หากเพื่อนๆสังเกตให้ดีบนหน้าจอจะเห็นได้ชัดว่านี่คือการแสดงเจตนารมณ์ที่ชัดเจนของปภัสสรว่าเขาไม่ได้อยู่ในสถานะหรือว่ามีเจตนาที่จะเข้ามาเป็นทหารราชองครักษ์พิเศษแต่ว่าเขามีสถานะที่เหนือมากกว่านั้นและมีความจงใจในการแสดงออกเพื่อนๆคงจะเห็นจากการปฏิบัติตัวของเขาหรือแม้กระทั่งข้าราชบริพารที่ปฏิบัติต่อเขาโดยน่าจะได้รับการ guideline มาพอสมควรว่าผู้หญิงคนนี้คือคนพิเศษไม่อย่างนั้นก็คงจะไม่มีข้าราชบริพารคอยถือร่มหรือแม้กระทั่งการกราบกรานเข้าไปคลานหมอบกราบเพื่อที่จะปฏิบัติตัวอย่างพี่นอกพี่เทาจากบทสนทนาของเครือญาติของเขาที่พยายามแสดงความเนื้อเต้นในการดีอกดีใจว่าการที่ปภัสสรมาเยือนที่จังหวัดตรังนั้นพวกเขานั้นคือพระญาติในการรอรับเสด็จและถือเป็นความโชคดีมากๆที่มีโอกาสได้เห็นท่านมาเยือนที่ร้านถือว่าโชคดีมากๆในจังหวัดตรังถือว่าเป็นร้านที่มีโอกาสได้เห็นพระพักตร์อันนี้งงมากว่าเขาเป็นเชื้อพระวงศ์ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเขาเข้ามาในฐานะอะไรถ้าสมมติว่าจะพูดในบริบทที่เขาไปเป็นผู้แทนพระองค์คำว่าผู้แทนพระองค์ก็ไม่สามารถที่จะใช้คำว่าพระพักตร์หรือว่าแม้กระทั่งพระญาติด้วยซ้ำเพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าดังนั้นในการปฏิบัติตัวแบบนี้รวมทั้งการให้ความหวังของญาติหรือว่าการที่ญาติเข้าใจผิดว่าลูกสาวหรือว่าเครือญาติของเขาจะได้ขึ้นไปเป็นพระสนมจะได้เข้าไปรวมในพระบรมวงศานุวงศ์เขาถึงได้แสดงออกแบบนี้ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงคำว่าคอคอขึ้นวอไปได้เลยไม่ได้ต่างอะไรกับอรอนงค์ปิยนาถวชิรพัฒน์ในการกำเริบเสบสารการแสดงความมีตัวตนของตัวเองซึ่งมันค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกับการออกมาแก้ต่างของบรรดาสลิ่มทั้งหลายหรือว่าคนที่ยังมัวเมาว่าการออกมาของนางในพวกนี้เขามาในคราบของทหารราชองครักษ์พิเศษความศรัทธาต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นจะเป็นไปในทิศทางไหน